มืออาชีพเราจะไปแค่หกเจ็ดสิบประเทศเองนะคะเดี๋ยวจะไปสักร้อยประเทศเราค่อยบอกว่าฉันมืออาชีพแล้วกันนะคะอ่ะกินชาเพื่อให้ใจเย็นนิดนึง อืม แบบนี้ใช่เลยค่ะกึ่งร้อนกึ่งร้อนนะคะไม่เห็นคอมเมนต์ขออนุญาตกดอยากเห็นคอมเมนต์ ถึงใจนะคะ โอ้ปิดไมค์ โอ้ยกินร้อนๆคุณคะ นี่มันตายไปนี่นี่นี่ไหลไปไหลไปตกลำไส้ใหญ่ อึมันออกเลยนะคะมันอยากอยู่ดีนักใช่ไหมนะคะเจ๊ชอนมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะพี่ลุงนะกินฆ่าเชื้อโรคแป๊บนะคะถ้าเกิดเชื้อโรคมาอยู่เจ๊ชอนก็จะพูดอะไรเยอะไปหน่อยแป๊บหนึ่งนะคะกินฆ่าเชื้อโรคในคอแป๊บหนึ่ง คุณคะ มันเนี่ยค่ะมันตายตั้งแต่อย่างนี้ค่ะดิ้นดอกแดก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 ลงไปกระเพาะอ่ะไอ้ลงไปแบบกระเพาะกระเพาะก็คือคือคือกั่นลงไปลำไปตรงลำไส้ใหญ่ใช่ไหมคะ เอามันออกไปเลยโอเคไหมคะเอามันออกไปเลยเสร็จแล้วก็เติมน้ำร้อน นะคะเติมน้ำร้อนเมื่อกี้คุณอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเมื่อกี้เหมือนครูพี่พรอ่ะให้บอสพี่อูไปเอาอะไรมาใช่ไหมคะเมื่อกี้ คุณครูจะให้คุณดูค่ะว่านี่คืออะไรนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เห็นไหมคะ นี่คืออะไรคะทุกคนรู้ไหม หลายคนรู้ หลายคนไม่รู้ นี่คือหญ้าหวาน นี่คือหญ้าหวาน ที่มีความหวานมากกว่าน้ำตาลหลายเท่ามากนะคะ นิดเดียวอะค่ะนิดเดียวอะค่ะ มีความหวานให้ค่าความหวานเยอะมากแต่ คุณประโยชน์สูงมาก จะบอกว่าครูใช้เวลาชงชาชงกาแฟชงอะไรที่บ้านนะคะจะใช้อันนี้แทนน้ำตาลนะโอ้ยดูเหมือนรักสุขภาพมากเลยเนาะแต่จริงๆก็คือ เราอะค่ะแค่อยากรู้อะค่ะก็ศึกษาแล้วก็เอามา อะไรอย่างเงี้ยค่ะศึกษาดูงานเขาวิจัยเขาอะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นคนประมาณนี้นะคะ อ่ะต่อนะให้ดูไปแล้วนะคะว่าเมื่อกี้คืออะไรคือหญ้าหวานนะคะที่ให้ค่าความหวานแทนน้ำตาลนะคะ หลายคนจะได้รู้ว่าเราไม่ได้ใส่จริงๆนะคะน้ำตรงน้ำตาลนึกว่าชาเขียว <laughs> ไม่ใช่ค่ะหญ้าหวานนะคะเวลาชงกาแฟนะคะมันจะอร่อยเหมือนคล้ายๆเราใส่น้ำผึ้งนะคะมันจะนวลนวลคอมันจะมันบอกไม่ถูกค่ะมันจะไม่แป๊กเหมือนเวลาเราใส่น้ำตาลนะนะคะลองดูนะคะสำหรับใครที่บ้านใครมีเนาะ